สวัสดีค่ะ เชงเชงนะคะ ณัฐนารินอัครพันธ์ทรัพย์ค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะ เชงเชงก็อยู่ที่จาเรมคลินิกนะ ต้องบอกว่าวันนี้เราอ่ะจะมา up ความมั่นใจของเรามากขึ้นด้วยการเสริมหน้าอก เชงได้ชนะกิจกรรมของ Miss Grand กำแพงเพชรไปที่พูลวิลล่า เราต้องใส่ชุดว่ายน้ำ ใส่ชุดราตรี แล้วคราวนี้เราก็แบบต้อง pose เราก็จะแบบรู้สึกเสีย self นิดๆ เพราะว่าหน้าอกเราอะไม่มี
หน้าอกเราอะไม่มี
แต่คราวนี้เวลาเราโพสท่าโพสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบอย่างเงี้ยโพสอย่างงี้ใช่ปะ ตากล้องเขาก็จะแบบช่วยบิดหน้าอกให้ดูเหมือนมีมากขึ้นหน่อยได้ไหมครับ ก็เลยตัดสินใจมาทำหน้าอกนี่แหละค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะทำอะค่ะ เชงหาข้อมูลเยอะมากก็คือ research เยอะมากเพราะว่าหน้าอกก็คือส่วนหนึ่งของร่างกายเราเนาะ คราวนี้คือเชงอะอยากทำครั้งเดียว ไม่อยากแก้แล้วก็ไม่อยากพลาด พอเราไปดูวิดีโอ วี ที อาร์ แล้วก็การทำต่างๆของคุณหมอหลุยส์นะคะ เชงก็รู้สึกมั่นใจในการทำของคุณหมอมาก ก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะ คุณหมอแนะนำมาทั้งหมด สาม ไซส์ ก็คือ สองหกศูนย์ สองแปดศูนย์ กับ สามร้อย ค่ะ แล้วเขาก็ถามเราประมาณว่าอยากได้ประมาณไหน เราก็บอกว่างั้นเอาประมาณ สามร้อย หรือ สองร้อยแปดสิบ ได้ไหมคะ คุณหมอเขาก็บอกว่าได้ แต่คราวนี้เดี๋ยวคุณหมอเขาขอประเมินนิดนึง เพราะว่าเวลาเราต้องไปเดินประกวดหรืออะไรแบบนี้ค่ะ คุณหมอไม่อยากให้ดูใหญ่จนเกินไป หรือดูเล็กจนเกินไป เขาอยากให้พอดีพอดีกับตัวเรา ค่ะ ก็สรุปก็จะเป็นขนาด สองแปดศูนย์ นะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็ บอกลาน้องนมเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วไปเจอกันค่ะ ตื่นแล้วนะ หลังจาก หลับแป๊บหนึ่งตอนนี้ตื่นขึ้นมาก็มี น้องหนุ่มๆใหม่ ปลื้มมากเลยอ่ะ อันนี้คือตอนนี้เห็นแค่ร่อง แต่ก็คือสวยเลิศ ต้องบอกเลยนะว่า ตื่นมาไม่ได้เจ็บ ไม่ได้ปวดหรือมึนอย่างที่แบบ คนอื่นเขากังวลเลยอ่ะ ตื่นมาปุ๊บก็คือดีดแบบเนี้ย แบบนี้เลย ตอนนี้ก็เป็น day สองแล้วเนาะในการทำ ก็ต้องบอกว่าระบมนิดนึงแต่ก็ยังพอได้อยู่ สู้ๆค่ะ วันนี้ก็จะเป็น day สามแล้วนะคะสำหรับน้องหน้าอกเนาะก็ต้องบอกว่า ไม่เจ็บเลยค่ะ จะมีลำบากบ้างนิดนึงก็คือตอนนอนเนาะเพราะว่าเราจะต้องนอนแบบ นอนราบไม่ได้ค่ะ ต้องนอนแบบ สี่สิบห้า หกสิบ องศาประมาณนี้ค่ะ แต่ภาพรวมก็คือโอเคค่ะ ทุกอย่างเลิศมาก หลังจากทำหน้าอกได้ สี่ วันนะคะ เชงก็ใส่ support bra ค่ะ ไปเดิน เป็นการเดินแบบที่ยูเนียนมาก็เดินไป สอง ชั่วโมงเต็มๆ ก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไร แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติ เมื่อวานนะคะ ก็คือไปงานแถลงข่าวที่นครปฐมมา ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นถอด support bra เพราะว่าต้องใส่ชุดราตรีสวยๆ มันสวยมากๆเลยสำหรับเราประมาณนี้แล้วสามารถใช้ชีวิตได้ปกติจริงๆค่ะ หลังจากทำน้องหนุ่มนมทั้งหมด เจ็ด วันเรียบร้อยแล้ว วันนี้คุณหมอก็นัดมาล้างแผลแล้วก็มาตรวจเช็คแผลนะคะ ก็คือตอนนี้แผลเรียบร้อยแห้งดีค่ะ ต้องบอกว่ายิ่งกว่าที่เราจินตนาการไว้ก็คือสวยแล้วก็ได้ทรงแล้วก็ได้รูป อีกไม่กี่วันนะคะ เชงเชงก็จะเข้าประกวดนะคะ ที่เวทีมิสแกรนด์สุพรรณบุรีนะคะ คอยดูกันนะคะว่าลูกสาวหมอหลุยจะเป็นยังไงบ้างบนเวทีนะคะ ฝากด้วยนะคะ
ฮะคนสุดท้ายครับ เอ็ม จี เอส พี เท่าไหร่ฮะ ศูนย์สองครับ
ว่าแล้ว
ยินดีด้วยนะฮะสำหรับ สิบสาม สาวงามที่ผ่านเข้ารอบและแน่นอนครับ
วันนี้นะคะก็คือกลับมาตรวจคุณหมอเนาะตอนนี้แผลก็คือแห้งดีแล้ว สามารถโดนน้ำได้แล้วค่ะ แล้วก็คือสามารถใส่เสื้อผ้าได้สวยทุกๆชุดเลยค่ะตอนนี้ ที่สุพรรณบุรีนะคะ ก็เป็นประกวดเวทีแรกของเชงค่ะ แต่เชงก็ได้มงขวัญใจมิสแกรนด์สุพรรณบุรีมานะคะ ถ้าไม่ได้หมอหลุยนะคะ ก็คงอาจจะไม่ได้มงนี้ เพราะว่า ทุกๆครั้งนะคะ เวลาเราจะต้องไป present ให้ใครหรือความมั่นใจในตัวเองอ่ะเป็นเรื่องสำคัญมาก พอเรามีหน้าอกที่เหมาะสม มีชุดที่สวยงาม มันทำให้เสริมกันจนได้มงนี้มาค่ะ เป็นเวทีแรก แล้วก็ได้มงเลย เป็นมงขวัญใจมิสแกรนด์สุพรรณบุรีค่ะ ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเชงมั่นใจขนาดไหนหลังจากทำหน้าอกเดี๋ยวเชงเดินให้ดูนะคะ อกแบนอกแฟบแค่ไหน ไว้ใจให้คุณหมอหลุยที่จาเรมคลินิกดูแลนะคะ